สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวงานศรีสะเกษเทรดแฟร์ 2024 นะครับซึ่งจัดอยู่ที่ หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเขามีเป็นเต็นท์อยู่สองหลังนะครับข้างในครับนี่คืองานศรีสะเกษเทรดแฟร์ 2024 นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศของงานศรีสะเกษเทรดแฟร์นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันครับ นี่ครับขายผ้าไหมขายเสื้อแซวกันครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปชมบรรยากาศกันนะครับของงาน ศรีสะเกษเทรดแฟร์ 2024 นะครับ นี่ก็เป็นหน้าเวทีกลางนะครับ งานนี้นะครับนอกจากจะมีร้านในจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับก็ยังมีร้านจากประเทศกัมพูชานะครับมา ขายสินค้าที่งานนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับอย่างเช่นร้านนี้นะครับมาจากจังหวัด เสียมราชอาณาจักรกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้ก็มาจากจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ นี่นะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านของทางกัมพูชาเขานะครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้มาจากจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชานะครับสวัสดีครับ นี่คนขายนะครับ มีอะไรบ้างนะครับขายอะไรบ้าง
មាន អានេះកណាប់
โอเค
កណាប់ ម្នាស់
พูดภาษากัมพูชาได้เลยเนาะโอเค
កម្ពុជា
<laughs> แล้วนี่อะไรครับอันนี้
អានេះ ស្វាយស្វាយ កម្ពុជា ស្វាយ
สวาย โอ้สวายนะครับ
នេះចន្ទី នេះគ្រាប់ចន្ទីគ្រាប់ស្វាយចន្ទី
โอ้ how much อันนี้เท่าไหร่ how much ขาย
ស្វាយចន្ទី
How much
អ
100หรือ200
220
ถ้าเงินไทยนี่เท่าไหร่ครับเงินไทย เป็นเงินไทยกี่บาทอ๋อนี่
នេះនេះ
ราคานี่ใช่ไหมนี่คือ220ใช่ไหม โอเค220 บาทนะครับอันนี้ แล้วมีอะไรอีกครับ
ขนมเปียขนมเปีย
โอ้ขนมเปี๊ยะ150 บาทใช่ไหมโอเค150นะครับ
150 บาท
มีอะไรอีกครับ
នេះ คุกกี้
โอ้อันนี้คุกกี้เนาะ
ចាคุกกี้100บาท
100 บาทโอเค <laughs> นี่เป็นคนกัมพูชาแท้ๆเลยนะครับ
នេះស្ករត្នោត
อันนี้อะไรนะ
ស្ករត្នោតស្ករ សរីរាង្គ
โอเคโอ้อันนี้เป็น
ស្ករ សរីរាង្គ
product of Cambodia นะครับ Organic Palm Sugar โอ้ลูกตาลนะครับอันนี้ตาล
តា
Palm Sugar โอเค
ត្នោត
Do you speak English? Do you speak English? No? Oh, okay. <laughs> โอเค you can speak Cambodia. โอเค
ហើយនេះ កន្ទុយហេះ
อืม
កន្ទុយហេះ
โอเคโอเค โอเค สวายอังกอร์เอ็นเตอร์ไพรส์โอเค
ចាស្វាយ អង្គរអន្តប្រៃ
สวาย โอเคสวายอังกอร์เอ็นเตอร์ไพรส์นะครับคุณผู้ชมเป็นสินค้ามาจากประเทศกัมพูชานะครับคุณมาจากเมืองอะไรนะเสียมเรียบเหรอ มาจากเสียมเรียบ Cambodia นะกัมพูชานะอ้าวโอเคคุณผู้ชมมีหลายร้านเลยนะครับที่เขามาขายนะครับนี่ครับมีหลายร้านมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ហើយម៉ែខ្ញុំលេខានោះក៏ពីខ្ញុំមកពីអត់ទេបងតបខ្ញុំសើខ្ញុំកំអាយខ្ញុំថាเขามาจากเสียมเรียบ
โอ้มาจากเสียมเรียบประเทศกัมพูชา
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเข้ามาช่องทางไหนลองถามเขาดูหน่อย
គាត់មកពីបតាមប្រឡោះណា
មកតាមច្រកសងាំមក
มาตามไอเนี่ยครับช่องสง่ามา
อ๋อมาจากช่องสงามนะโอเคเอาขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นร้านของราชอาณาจักรกัมพูชานะครับมาจากอุดรมีชัยนะครับ
อันนี้มาจากไทยดินนะครับแต่ว่า
อันนี้ไวน์ โอ้ขายไวน์เหรอครับอันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
អានេះសាប៊ូ
โอ้สบู่โอ้คนนี้ speak ไทยได้นี่โอ้ very good สบู่ทำจากอะไรครับ
សាប៊ូសាក់ផា
ไปวางไปไอเกตัน
អាហ្នឹងធ្វើច្រើនច្រើនប៉ុន្តែលក្ខណៈសម្បុរាណ
โอ้อันนี้ 400โอ้อันนี้นวดนะทำจากอะไรครับอันนี้
អានេះនួតនួត
ทำจากอะไร
អាហ្នឹងប្រេងរឹតទេអូនប្រេងរឹត
แต่เปิดมาปี
អឺខ្ញុំផ្សំច្រើនផ្សំច្រើនមក
มันมีหลายอย่างอะครับ
อ๋อครับครับ
ដល់នេះប្រេងខ្យល់ប្រេងកូឡា
อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับ อีกทางด้านนี้นะครับก็เป็นของทาง ไทยเราหรือว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับทางด้านนี้นะครับ นี่ครับเป็นสินค้าของทางศรีสะเกษเราโอ้ตะกร้างามๆครับพี่น้องครับกลุ่มตะกร้าพลาสติก แม่สอนเพิ่นวานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวยางมาชมทั้งปีต่อพี่น้อง เป็นอาหารการกินนะครับทั้งนี้ครับพี่น้องครับ อาหารการกิน เป็ดย่างเกลือโอ้น่าทานมากตัวละเท่าไหร่ครับนี่แม่ค้า เท่าไหร่นะ
350
350นะครับตัวละ350 บาทโอ้ตัวใหญ่ๆน่าทานมากครับ350 บาทครับพี่น้องครับเป็ดย่างเกลืออันนี้ครึ่งตัวป่ะครับเนี่ย
จ้า
ครึ่งตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ครึ่งตัว180ค่ะ
อ๋อครึ่งตัว180 บริเวณด้านนอกก็มีขายอาหารการกินนะครับ คุณผู้ชมครับท่านใดอยากจะมาเดินชมงานนี้ก็อาหารการกินถือว่าเยอะมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับในงานศรีสะเกษเทรดแฟร์ 2024 จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งงานนี้จัดอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่จัด 5 วันนะครับ 30 31 1 2 3ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับข้างในก็มีอาหารการกินเยอะเหมือนกันนะครับ ข้างนอกนี่ก็เยอะครับ เอาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ